น้ำมันพืชใช้แล้วเนี่ยไปเทในสนามฟุตบอลเนี่ยสูงสักประมาณสักสองเมตรเอาเรื่องนี้มานั่งศึกษากันแล้วก็สร้าง ecosystem ในในมหาลัยเชียงใหม่ผลิตไบโอดีเซลสร้างพลังงานทดแทนให้กับทางประเทศไทย ช่วงต้นๆทศวรรษที่ห้าได้มีโอกาสทำงานโครงการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้น้ำมันพืชใช้แล้วจริงๆแล้วน้ำมันพืชใช้แล้วเนี่ยหรือจริงๆน้ำมันพืชเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราใช้อยู่ในครัวเรือนอ่ะก็พบว่าปริมาณในการใช้น้ำมันพืชใช้แล้วของเราเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเยอะมากมีการวิเคราะห์ดูนะครับการเอามาทอดซ้ำๆหลายๆครั้งเนี่ยมันสร้างไอ้ตัวเรียกว่าสารอนุมูลอิสระซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพเป็นสารก่อมะเร็งนะครับเอ๊ะเวลาเขาทอดเสร็จแล้วเนี่ยน้ำมันที่เขาใช้แล้วเขาไม่ใช้แล้วเนี่ยมันไปไหนอันที่หนึ่งคือลักลอบทิ้งเลยเททิ้งเลยอันที่สองก็มีคนรับซื้อไปทำในอุตสาหกรรมเช่นทำพวกสบู่น้ำยาล้างพื้นอะไรพวกนี้ก็มีแต่หลักๆจริงๆคือกลายเป็นว่ามีขบวนการมารับซื้อน้ำมันตัวนี้ไปเข้าโรงงานไปฟอกสีฟอกกลิ่นแล้วเอากลับมาขายซ้ำใหม่มีใส่ถุงใส่ปี๊บใส่ติดตาอย.เรียบร้อยเอามาขายซึ่งในนี้เป็นน้ำมันที่ราคาถูกแต่ว่าคุณภาพไม่ได้ทั่วประเทศเนี่ยมันจะมีน้ำมันลักษณะอย่างเงี้ยเหลืออยู่ประมาณสักเจ็ดสิบสี่ล้านลิตรต่อปีน้ำมันพืชใช้แล้วเนี่ยไปเทในสนามฟุตบอลเนี่ยสูงสักประมาณสักสองเมตรก็จะพบว่ามันมีปริมาณที่เยอะพอสมควรเรามีศักยภาพที่จะเอามาเป็นประโยชน์นอกจากเรื่องของสุขภาพเรื่องอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยนะครับช่วงนั้นเราก็เลยเอาเรื่องนี้มานั่งศึกษากันแล้วก็มาทำเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นน้ำมันดีเซลผลผลิตมาจากน้ำมันพืชนั่นก็เลยเราเรียกว่าเป็นไบโอดีเซลเอามาชดเชยน้ำมันดีเซลในรถยนต์ บี สอง บี ห้า บี ยี่สิบ บี หนึ่งร้อย อะไรต่างๆสารพัดอย่างที่เราเรียกกันไปตอนนั้นนะครับก็คืออัตราส่วนไปชดเชยน้ำมันดีเซลมากน้อยอย่างไรนั่นเองถ้า บี หนึ่งร้อย ก็หมายความว่าใช้ตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช้น้ำมันดีเซลเลยถ้า บี ยี่สิบ ก็หมายความว่าใช้ตัวนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้น้ำมันดีเซลอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนั้นเราสร้างต้นแบบขึ้นมาทดสอบคุณภาพต่างๆก็พบว่าได้มาตรฐานที่สูงมากนะครับหนึ่งคือต้องการที่จะสร้างพลังงานทดแทนอันที่สองคือตัดตอนไอ้วงจรมาฟอกสีแล้วก็มาใช้ซ้ำอยู่ทีนี้ก็จะไปขยายผลต่อผมก็ไปขยายผลที่หมู่บ้านหนองแก้วที่หางดงพื้นเพหลักเขาเป็นคนที่ทอดแคบหมูขายชักชวนเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันในชุมชนในหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะครับเอามาทำเป็นไบโอดีเซลเราก็ไปสอนเขาผลิตรันกันเองเขาผลิตกันเองต่างๆกันเองแล้วน้ำมันดีเซลไปไหนก็เอามาขายในชุมชนรถปิกอัพรถอะไรต่างๆในชุมชนก็เอามาเติมกันคนก็สนใจแล้วก็ให้ความสำคัญตัวนี้เยอะมากก็มาดูงานกันตลอดมหาลัยเองจัดงานวิถีวิจัยเป็นงานวิจัยประจำปีของมหาลัยผมเองก็ได้มีโอกาสสร้างต้นแบบไปถวายกับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพราะว่าเรื่องของการผลิตไบโอดีเซลนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริอยู่เราก็จัดโครงการฝึกอบรมใช้เวลาประมาณสักสองปีได้อบรมคนที่สนใจที่จะมาเรียนรู้ว่ามันคืออะไรผลิตอย่างไรต่างๆเนี่ยนะฮะกระจายไปทั่วประเทศเกิดชุมชนขึ้นมา ในเรื่องของการสร้าง ecosystem ตรงนี้ขึ้นมา ก็พบว่าวงจรตรงนี้หายไป ในจังหวะที่ช่วงนั้นน้ำมันจะราคาสูงไบโอดีเซลที่เราทำเนี่ยจะราคาที่ถูกกว่า ภาครัฐเองก็สนับสนุนในเรื่องของเงินส่วนต่างด้วย ผมเองก็สร้าง ecosystem ในในมหาลัยเชียงใหม่ ผลิตไบโอดีเซล แล้วก็เชิญสี่ล้อแดงสี่ล้อแดงในเชียงใหม่เนี่ยเอาน้ำมันพืชใช้แล้วเอามาแลกกับน้ำมันไบโอดีเซลเขาก็หิ้วไอ้น้ำมันพืชใช้แล้วเนี่ยเอามาปี๊บหนึ่งแล้วก็ชั่งกี่ลิตรกี่กิโลแล้วเราก็เอาไบโอดีเซลที่ผลิตได้เติมให้เขาไปแทนเอามาแลกกันอย่างเงี้ยนะครับไม่มีมูลค่าอย่างอื่น มีเงื่อนไขนิดเดียวว่าติดสติ๊กเกอร์หน่อยว่าติดไบโอดีเซลนะแล้วก็ทดสอบสมรรถนะขึ้นดอยขึ้นต่างก็ยังทำได้อยู่ ไปขยายผลสู่อุตสาหกรรม ความจริงเราเราอาจจะไม่เห็นว่าการใช้น้ำมันพวกนี้เยอะมาก อย่างเช่นพวกมันฝรั่งทอดกรอบที่ขึ้นตามห้างต่างๆเนี่ย สองพัน ลิตรนะฮะต่อวันให้กับโรงงานที่ลำพูน ที่ถือว่าเป็นจังหวะของการสร้างพลังงานทดแทนให้กับทางประเทศไทย แล้วก็เป็นจุดที่ขยายผลที่ทำเรื่องนี้กันมาอย่างกว้างขวางนะครับ